คุณยังใช้นามบัตรเก่าๆ นามบัตรกระดาษอยู่หรือเปล่าคะ จากธุรกิจเล็กๆ กลายเป็นธุรกิจใหญ่ๆ จากธุรกิจใหญ่ๆ กลายเป็นที่รู้จักมากมาย สิ่งที่บูมจะบอกก็คือในยุคปัจจุบันค่ะ คนเราทำงานกันเก่งขึ้น หนึ่งคนมีธุรกิจมากมาย แต่ไม่รู้จักวิธีสร้างตัวตนของตัวเองค่ะ บางคนก็ยังติดอยู่กับวิธีการเดิมๆค่ะ นั่นคือการแจกนามบัตร จะบอกว่ามันก็ไม่ได้ผิดค่ะ แต่ว่าปัจจุบันเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย ซึ่งในยุคปัจจุบันนี้เป็นยุคของดิจิทัลค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องตามให้ทันค่ะ การทำนามบัตรออนไลน์หรือ jitlinks เป็นอีกสิ่งหนึ่งค่ะ ที่ทำให้ผู้คนได้รู้จักตัวตนของเรา และธุรกิจของเรามากยิ่งขึ้น โดยตัว jitlinks ค่ะ จะเป็นลิงก์ที่คุณสามารถออกแบบนามบัตรออนไลน์ได้ตามที่คุณต้องการ ข้อมูลธุรกิจทุกอย่างที่คุณต้องการนำเสนอได้ภายในลิงก์เดียว
คุณสามารถใส่
นามบัตรออนไลน์ที่จะทำให้การติดต่อธุรกิจของคุณง่ายมากยิ่งขึ้น โดยที่คุณไม่ต้องพกนามบัตรให้หนักกระเป๋าอีกเลยค่ะ และนามบัตรออนไลน์นี้จะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือ และทำให้ทุกคนรู้จักธุรกิจของคุณง่ายๆ เพียงแค่คลิก